สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็มีหูฟังนะฮะจากค่าย GX Gaming มารีวิวให้ได้ชมกันอีกแล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยจะใช้ชื่อว่า Zabius M นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเคยเห็นรีวิวก่อนหน้านี้ไปเป็นรุ่น Full Size นะครับเป็นชื่อ Zabius เหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขาใช้เป็น Zabius M ที่เป็น Mobile Gaming Headset นะครับผมนี่ก็หน้าตามานี้นะสำหรับกล่องนะครับ ก็หน้ากล่องเนี่ยก็จะให้เห็นโฉมหน้าเจ้า Zabius M แบบเต็มๆนะครับผมเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็เปิดฝาออกมาเนี่ยก็ จะอธิบายไว้แบบพวก ฟีเจอร์ต่างๆ อย่างเช่นแบบพวกกล่องหรือของแถมต่างๆนะครับ inline microphone นะครับ สายที่มีความยาว 1.2 มี 1.2 เมตรนะฮะ คลิป metal clip อะไรพวกนี้นะครับผม เช่นเดียวกับข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ยก็จะมีสเปคบอกไว้ว่า 20-20,000 เฮิร์ตซ์นะครับในส่วนหูฟังนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนเนี่ยจะอยู่ที่แป๊บนึงนะฮะ100 ถึง 10,000 เฮิร์ตซ์ก็คือเป็นสเปคกลางๆที่ฟัง gaming ทั่วๆไปจะเลือกใช้กันนะครับผม แพ็กเกจก็จะเป็นสีดำแดงนะฮะตามสไตล์ของเขานี่แหละนะครับผมปึ๊บ ถัดมาของที่มี bundle เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ hard case นะครับ เนี่ย พอให้ฟังนะครับ มันจะเป็นพลาสติกผสมยางนะครับ ที่มีสกรีนในส่วนของ เป็นแบบ plate แปะเป็นเพจยางนะครับ GX Gaming นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับคู่มือ GX Gaming นะครับ ข้างในนั้นจะมีอธิบายการใช้งานพวกแบบการเชื่อมต่อกับ PC กับ mobile แล้วพวกนี้นะฮะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะนี่คือสายที่เอาไว้เชื่อมต่อระหว่าง หูฟังนะครับ ให้เข้าไปเป็นแพลตฟอร์มของ PC นะครับ เพราะเดิมๆของเขาเนี่ยคือบั้งเดียวคือแจ็คเดี่ยวเลยนะครับแจ็คเดี่ยวที่มี 3 บั้งนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ครับปั๊บก็จะแยกออกมาเป็นช่องที่เป็นสีเขียวก็คือเป็นหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะครับ สามารถใช้งานกับ sound card หรือว่าคอมพิวเตอร์ของคุณได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นคลิปนะฮะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียม เอาทำให้แบบเราสามารถใช้คู่กับตัวอันนี้ หนีบกางเกงหนีบกระเป๋าของเราได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นจุกยางครับผมจุกยาง มีให้เปลี่ยนทั้งหมดใน3ไซส์นะครับ คือใหญ่สุดแล้วก็กลางแล้วก็เล็ก เล็กนี่ค่อนข้างเล็กมากทีเดียวนะครับ เล็กแบบ นี่เดี๋ยวให้ดูไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่คือขนาดใหญ่นะครับ เล็กสุดเลย อันนี้เล็กสุดที่ผมใส่อยู่นี่คือขนาดกลางนะครับ ขนาดกลาง เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งโอเค มาดูพระเอกของเราเลยครับผม พระเอกของเรา หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูทั้งหน้าข้างหลังนะครับ หูฟังเขาเนี่ยก็จะเป็นทรงแบบเป็นแท่งตรงนะครับ เป็นแท่งตรง มี plate สีเงินนะครับ ไฮไลท์ไว้สวยงามนะครับผม ทรงเนี่ยจะมีลักษณะการบิดเบี้ยวนิดนึงเพื่อให้เข้าไปตามรูปใบหูของเรานะครับ นี่ฮะ ไล่มานะครับก็จะเป็นสายแบนนะครับ เป็นสายแบนสีดำแดงนะครับ เป็นสายแบนนะสีดำแดง ก็ตามเทรนด์ยุคสมัยนี้ครับผมฮิตมากนะครับ สีดำแดงสายแบน แล้วก็ตรงนี้นะจะเป็น inline microphone นะครับ ปุ่มตรงนี้สามารถกดรับสายวางสายได้ ถ้าเกิดโทรศัพท์ใครที่แบบใช้โปรแกรมที่มันรองรับเนี่ยก็จะสามารถแบบกด skip เพลงนะครับ กดเลือกเพลงได้จากตรงนี้นะครับ ไล่มาก็จะเจอจุดแยก 2 สายมาเป็นสายเดียวแล้ว ตอนนี้ไล่มาก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เป็นจุดหัวเชื่อมต่อ แบบ 3.5 มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ จริงๆทรงมาดูแท่งๆแข็งๆ แต่ว่าเวลาเราใส่ไปเนี่ยมันจะพอดีหูเราเลยนะครับ เนี่ยโบ๊ะเข้าไปนะครับ ผมใส่จุกยางขนาดกลางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เวลาเขย่าสายเนี่ยก็จะไม่ดังในหูมากนะครับ ดังตามปกติ ก็งั้นเดี๋ยวลองไปฟังเสียงไมโครโฟนกันดีกว่าครับว่า ใส่ในลักษณะนี้เสียงไมโครโฟนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ฮัลโหลครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นการทดสอบเสียงไมค์ของเจ้า GX Gaming Zabius M นะครับผม ตัวที่เป็น In-Ear นะฮะ ตอนนี้ไมโครโฟนก็ตกอยู่ในระดับปกติแล้วนะครับผม ก็คือเหมือนเวลาเราคุย small talk อะไรทั่วๆไปนะครับผม แล้วก็ใช้กับ sound card นะครับ ปรับไว้ที่ 100% เต็มนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าเสียงไมโครโฟนของเจ้า GX Gaming Zabius M ตัวนี้ก็อย่างที่ได้ยินไปนะครับผมขอพูดถึงในเรื่องของการเก็บเสียงนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นหูฟัง in-ear เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโลกส่วนตัวเลยนะครับผมแล้วก็ character เสียงของเจ้า Zabius M เนี่ยจะออกแนวแบบ กลางเบสหนักมากนะครับผมคือเบสเนี่ยมาเป็นก้อนๆนะครับผมก็ต้องอาจจะต้องใช้เวลาในการ burn สักนิดนึงนะครับผมเนี่ยเปิดสดๆแล้วก็ฟังสดๆเลยจับ character เสียงที่มันเป็น default ของเขาเลยนะครับผมยังไม่ได้ผ่านการ burn นะครับอันนี้ต้องยอมรับไว้ก่อน แล้วก็คิดว่าถ้า burn แล้วเนี่ยเสียงกลางน่าจะชัดเจนมากขึ้นกว่านี้เยอะนะครับรวมถึงเบสเนี่ยน่าจะ กลมกล่อมกว่านี้เยอะนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า GX Gaming Zabius M ตัวนี้นะครับผมก็สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้าน Gaming Gear ชั้นนำโดยทั่วไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ชีวิตที่ไม่มีกันเธอนั้นเป็นไงเธออยู่ยังไง ชีวิตที่ไม่มีเธอมันเหงาจริงๆเธอรู้